ไปกันต่อที่เรื่องของการเมืองร้อนๆแต่เป็นในเรื่องของระหว่างประเทศค่ะคุณก้องหลายวันมานี้นะคะมีเรื่องของการแก้ปัญหาเมียนมาซึ่งส่งผลกระทบกับตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเราแล้วก็ควบตำแหน่งรองนายกด้วยคุณดอนนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ล่าสุดวันนี้ค่ะคุณดอนนะคะเผยว่าได้มีการถกผู้แทนเจ็ดประเทศแล้วเพื่อสางปมปัญหาเมียนมานะคะแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีด้วยค่ะทางนี้เนี่ยต้องคุยเพราะว่าเรื่องนี้กระทบกับประเทศไทยในหลายด้านเลยค่ะ
ครับวันนี้ครับที่ทำเนียบรัฐบาลครับนายดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับมีการให้สัมภาษณ์ก่อนประชุมคณะรัฐมนตรีครับถึงการหารือกับผู้แทนรัฐมนตรีและผู้แทนระดับสูงของประเทศอาเซียนครับเพื่อหาทางออกปัญหาสถานการณ์ในเมียนมาเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมานะครับว่าตัวบรรยากาศการประชุมเป็นไปได้ด้วยดีครับและผู้เข้าร่วมอยากให้ฝ่ายไทยจัดขึ้นอีกครับโดยผู้เข้าร่วมเจ็ดประเทศในจำนวนนี้ครับมีประเทศจีนและอินเดียที่เข้าร่วมด้วยครับเนื่องจากมีชายแดนที่ติดกับเมียนมาและก็ได้รับผลกระทบด้วยเช่นกันครับทั้งนี้ในการประชุมอาเซียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพเคยออกแถลงการอยากให้ทุกฝ่ายร่วมกันหาทางออกทำให้การแก้ปัญหาเมียนมาลุล่วงไปให้ได้อย่างในในโอกาสต่างๆและรูปแบบต่างๆครับและหาวิธีการทำเรื่องนี้ให้สำเร็จซึ่งวิธีการหารือไม่เป็นทางการเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้ปัญหารุร่วงและไทยก็จัดมาแล้วถึงสองครั้งถือว่าได้ประโยชน์ครับถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ประโยชน์ผู้ที่เคยมาร่วมพูดคุยคงไม่มาอีกครับก็ถือว่านะฮะส่วนการหารือครั้งล่าสุดเนี่ยยังได้พูดในเรื่องที่ไม่เคยพูดกันมาก่อนและมีผู้เข้าร่วมมากกว่าก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะคุณดอนนะคะยังบอกด้วยว่าการหารือครั้งนี้เนี่ยเราทำเพื่อผลประโยชน์ของประเทศไทยแต่ทุกคนมองข้ามแล้วก็ต้องมองด้วยว่าต้องทำตามแนวทางของอาเซียนอย่างเดียวซึ่งแนวทางอาเซียนเนี่ยประเทศไทยและก็ประเทศสมาชิกเนี่ยเขาต้องทำตามอยู่แล้วและที่เริ่มหารือเป็นเพราะประเทศไทยมีชายแดนติดกับเมียนมากว่า สองพัน กิโลเมตรขณะที่ประเทศอาเซียนอื่นไม่ได้มีชายแดนที่ติดยาวแบบไทยเขาก็ไม่ได้รับความเดือดร้อนไม่รู้สึกว่าต้องรีบหาทางออกในเรื่องของเมียนมาซึ่งก็เป็นปัญหาที่ยืดเยื้อนะคะแล้วก็เรื่องนี้ส่งผลถึงกับประเทศไทยคนไทยการค้าชายแดนนักธุรกิจแล้วก็ปัญหาในเรื่องของกลุ่มสแกมเมอร์ในเมียนมาด้วยที่มีการหลอกลวงคนนะคะจากหลายประเทศโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยแหละค่ะข้ามไปทำงานผิดกฎหมายแล้วก็ไหนยังมีปัญหาเรื่องของการค้ายาเสพติดของผิดกฎหมายจึงอยากให้ทุกคนมองประเด็นเหล่านี้ด้วยว่าฝ่ายไทยพยายามหาทุกวิถีทางดำเนินการโดยยึดถึงผลประโยชน์ของประเทศไทยเป็นหลักค่ะผู้สื่อข่าวถามเพิ่มนะคะว่าในโอกาสที่พบกับรัฐมนตรีต่างประเทศเมียนมาได้มีการพูดคุยถึงปัญหาสู้รบบริเวณชายแดนด้วยหรือไม่เพราะเหตุนี้ทำให้มีผู้อพยพชาวเมียนมาเนี่ยทะลักเข้าประเทศไทยจำนวนมากเลยคุณดอนกล่าวนะคะว่าเรื่องนี้เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาในเมียนมาที่กระทบกับไทยเกิดมาตั้งเกิดปัญหาเนี่ยเกิดมานานและ
ครับ
สาม สิบสี่สิบ ปีแล้วค่ะ ทางนี้เราก็ไม่อยากให้เกิดการสู้รบหรอก เพราะว่ามันส่งผลกระทบมาถึงประเทศไทยด้วย แต่เมื่อมีคนอพยพเข้ามา เราก็ต้องช่วยดูแลรักษาพยาบาลก่อนส่งกลับประเทศ ซึ่งเป็นไปตามหลักมนุษยธรรมค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นแม้จะเป็นเวทีที่ไม่เป็นทางการนะแต่ว่า
ค่ะ
ก็ได้ประโยชน์มหาศาลนะครับในมุมมองของรัฐบาลที่บอกไว้นะฮะ
ใช่ แล้วก็เรื่องนี้บอกแล้วเป็นประเด็นร้อนมาหลายวันนะคะจะได้ข้อยุติกันสักทีหนึ่ง
ครับ ครับผม